สวัสดีครับ มาครับต่อ <laughs> ต่อกับเหมือนเดิม เหลือ สี่สิบสี่ วันผมจะเล่นจบทันไหมวะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันยาวแค่ไหนนะครับ คงทันแหละ น่าจะเหลือสักยี่สิบวันอะพอเล่นจบอะไรอย่างงี้ มาไป <laughs> เฮ้ย เรื่องหลักดิเฮ้ย เฮ้ยมัน เฮ้ยมันเข้าเรื่องหลักยังไงอะ นี่ไงภารกิจหลัก อย่าเพิ่งไปอันอื่นนะพี่น้อง <laughs> เอาอันนี้จบก่อน ดูนั่นสิ เห็นวัตถุสีขาวขนาดใหญ่ที่กำลังเคลื่อนไหวไหม ไม่เห็นน่ะ เราอยู่นอกด้านนี้อ่ะ จริงด้วย มันอยู่บนเส้นทางที่เราขึ้นเขา มันก็มันกำลังใกล้เข้ามาแล้ว คงไม่ใช่หมีหรอกนะ นี่ไม่ใช่ขั้วโลกเหนือ ไม่น่าจะมีหมีขาว และการออกแบบของ ไอ อาร์ วี ก็ใส่ใจในรายละเอียดเสมอ แถมเจ้าสิ่งนั้นก็ไม่ค่อยเหมือนหมีขาว ไม่ไม่ใช่ ไม่เหมือน ไม่ค่อยเหมือนหมีขั้วโลกด้วย เพราะอะไร ก็เพราะดูสิ ด้านหน้าของมัน มีใบหน้าของมนุษย์ไม่ใช่หรอ จริงด้วย มันเป็นใบหน้าที่ดุร้าย ไม่เคยเห็นตัวแบบนี้ในบรรดาผู้ช่วยเลย หรือจะเป็นมอนสเตอร์สายพันธุ์ใหม่ มอนสเตอร์สีขาวที่ซากุระพูดถึง ไม่ใช่ผู้ช่วยตัวน้อยที่เราเจอก่อนหน้านี้ แต่เป็นมัง แต่เป็นมันงั้นหรอ หรือจะเป็นผู้พิทักษ์สมบัติ มิน่าก่อนหน้านี้เราถึงหาสมบัติไม่เจอ ที่แท้ก็เพราะผู้พิทักษ์ระดับสูงยังไม่เกิดใหม่นี่เอง พอกูไม่ทำคลิปมึงก็ไปขายของเนอะโอ้ย เราจะสู้กับมันเหรอ มาถึงขั้นนี้แล้วไม่มีทางเลือกอื่น ฟูกะตั้งท่าต่อสู้ ส่วนเควินก็ยืนอยู่ข้างๆเธอ เควินนายรู้สึกดีขึ้นแล้วเหรอ อืม หลังจากกินบะหมี่แล้วรู้สึกดีขึ้นมาก ฉันจะเปิดด้วยการโจมตีที่รุนแรง จากนั้นพวกเธอ เอ้ย พวกเธอทำอะไรกันอยู่ มันดู มัน มันพูดได้ด้วย เสียงนี่มัน มัวแต่ชักช้าอยู่ได้ ปีนเขาแค่นี้ดันใช้เวลาทั้งคืน ถ้าเป็นฉัน คงอายจนไม่กล้าโผล่หน้าออกมาด้วยซ้ำ เชฟ เฮ้เชฟ ทำไมนายถึงขึ้นเขามาด้วย มาตามหาพวกเราเหรอ ไม่ใช่สักหน่อย ฉันไม่สนใจหรอกว่าพวกเธอจะเป็นยังไง ฉันแค่นอนไม่หลับเลยมาเดินเล่นบนเขา เดินเล่นเล่นมาจนถึงยอดเขาเนี่ยนะ ก่อนหน้านี้เชฟบอกว่าขี้เกียจปีนเขาไม่ใช่เหรอ แต่ตอนนี้กลับมาปรากฏตัวบนยอดเขาซะอย่างนั้น คงเห็นพายุหิมะก็เลยเป็นห่วงเราพวกเราสินะ ดูสิ ในมือนายยังถือเสื้อกันหนาวสำรองไว้อยู่เลย เมื่อได้ยินดังนั้นเชฟก็เอาเสื้อกันหนาวทั้งสามตัวมาสวมทับกัน <laughs> ไอ้สัส อย่าเข้าใจผิด ฉันหนาวเลยเอามาใส่เองต่างหาก พวกเธอโตขนาดนี้แล้ว ทำไมฉันต้องเป็นห่วงด้วย ก็ได้ จริงสิ ขอโทษด้วยเซฟ เรายังไม่เจอสมบัติของนายบนยอดเขาเลย อืม ช่างเถอะ ช่างเถอะ พวกเธอดูสภาพตัวเองก่อน ยังจะสนใจสมบัติอีกทำไม ปล่อยวางซะเถอะ แล้วเข้าใจแล้วเซฟ บนภูเขาไม่มีสมบัติมาตั้งแต่แรกแล้วสินะ พวกเธอซักช้าขนาดนี้ ต่อให้มีสมบัติจริงก็คงโดนคนอื่นหุบไปก่อนแล้ว จริงเหรอ แต่ฉันกลับรู้สึกว่าเราไม่ได้สูญเสียสมบัติไป แม้แต่เชฟก็เหมือนกัน เพราะเชฟก็ต้องปีนเขาท่ามกลางพายุหิมะเหมือนเรา จนเหมือนลูกบอลหิมะเดินได้ อุตส่าห์ยอมลำบากขนาดนี้เพื่อตามหาพวกเรา โอกาสที่อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการคืนดีแบบนี้ ถือเป็นสมบัติล้ำสมบัติที่ล้ำค่าไม่ใช่เหรอ อืม คืนดีอะไรกัน ฉันไม่ได้โกรธพวกนายสองคนตั้งแต่แรกแล้ว พอได้แล้ว อย่ามาแกล้งโง่ ถ้าไม่ใช่เพราะพวกนายแอบหนีไปเงียบๆ ฉันก็ไม่อารมณ์เสียแบบนี้หรอก ฉัน ที่จริงเชฟรู้อยู่แล้วว่าฟูกะกับเควินกำลังคิดจะออกจากสวนทองคำเพราะเรื่องอื่นเพื่อเรื่องงาน ก็เลยอารมณ์เสียสินะ รู้แม้กระทั่งเรื่องที่ฉันอาจถูกเลิกจ้าง ถึงยังไงเชฟก็เป็นคนที่ห่วงใยพวกเราที่สุดนี่นา อยากตายหรือไง ขอโทษนะเซฟ ฉันควรจะบอกทุกคนให้เร็วกว่านี้ว่าฉันหางานได้แล้ว ฉันแค่ยังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจ เอาละเอาละ หยุดพูดได้แล้ว รีบลงเขาเถอะ ถ้าหนาวตายละก็ไม่มีใครมาเก็บศพให้นะ สัตว์ <laughs> งั้นเราลงเขาด้วยกันเถอะเชฟ ด้วยกันเถอะ อย่าให้เชฟต้องเป็นห่วง อืม พออยู่บนเขานานๆ ก็รู้สึกหนาวขึ้นมาจริงๆ ขาฉันเริ่มชาแล้ว แม้กระทั่งการเดิน เอ้ย แม้กระทั่งการกินบะหมี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ดูท่าฉันต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้ว ไปให้ดูตรวจดูหน่อยไหม เขาอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ และเขาให้ความสำคัญกับสุขภาพเป็นพิเศษ ต้องมีคำแนะนำดีๆให้นายแน่ ที่จริงฉันเคยปรึกษาเขาแล้ว แต่เขายุ่งมากและตอบข้อความช้า ดูสิ ฉันส่งข้อความหาเขาตั้งแต่สิบชั่วโมงแล้ว แต่เขายังไม่ตอบกลับมาเลย เอ๊ะ แต่ตรงนี้บอกว่ารูทออนไลน์ในเกมตั้งสิบกว่านัดชั่วสิบกว่าชั่วโมงแล้วนะ อะไรนะ รูทติดเกมนี้ขนาดนั้นเลยเหรอ ไปถามเขาด้วยกันเถอะ แต่ก่อนอื่นฉันหิว ดูสุขภาพพวกนายแล้ว ถ้าช้ากว่านี้คง ไม่เป็นไรพวกเรากินบะหมี่ถ้วย เออเขามา บะหมี่ถ้วยของพวกนั้นไม่คู่ควร ช่างเถอะไว้กลับถึงบ้านแล้ว ฉันจะให้พวกนาย นายแดกข้าวมั้ง
やはり俺がいないといけない
ห้องครัวนี้ขาดฉันไม่ได้
この厨房は。
หรอก หมาเห่าไอ้ควาย ขออภัยครับ มันก็มาสักที โอเค อืม ต้องทำอีกหลายคลิปอยู่นะเนี่ย ชักช้าไม่ได้ เอา เดี๋ยว แล้วนี่ไปสิ อ๋อ นี่คือ บัวหิมะเหรอ สวยจังเลย เจอในหิมะน่ะ ดอกบัวที่หลับไหล อยู่ในกองหิมะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ถ้าเจอบัวหิมะแหละ เดี๋ยวยิ่งกว่าป่ากล้วย ดุจดังสายฟ้า ครัวแสนหวาน
翻。
อ่ะ แล้วกูต้องทำอะไรเนี่ย อันนี้ไหม อ๋อ สร้างกับข้าว อันนี้อาจจะเป็น เอาไว้เพิ่มเลือดอันใหม่ ไปไหนอ่ะ โอ้ ไปไกลยัง วาร์ปไป คงไม่เดินอ่ะ ไอ้สัส เชฟทำงานหนักที่ครัวแสนหวาน โอกาสได้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ <laughs> อ่ะ ไม่อ่านละ ช่างแม่งเลย สร้างม้าหมุน มันต้องสร้างอะไรเนี่ย โอ้ยควาย อะไรเนี่ย เอามาจากไหนไอ้ห้าอีกสี่อันน่ะ ต้องเก็บ อือหือ โอเคคุณผู้ชมคุณต้องตัดอีกแล้วแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะ พอดีมัน มันเก็บแล้วมันถึงขีดจำกัดแล้วอ่ะ ต้องมาทำ quest ประจำวันก่อนนะครับ อันนี้ต้องตัดไหม
エリシア、いつでもあなたの笑顔に応えるわ。
มานี้
この美しい笑顔は私が守る。
เอาข้าวผัด ข้าวผัดกลายเป็นเมนูเพิ่มเลือดแล้ว ตายอย่างนี้
私はいつまでも可愛い子たち、
あなたの道を応援するよ。
私のことちゃんと見ててね。
エラーは排除するべきだ。
私はいつまでも
เควิน
あなたの道を応援するよ。
เอลิเซีย อันติ
可愛い子たち、私のことちゃんと見ててね。
เฮ้ย อะไร อะไรมีอีกเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ้าว ไม่มีละ อ๋อ ผมนึกว่า quest มันจะเป็นแบบว่าอะไรนะ มีซับให้อ่านไม่ใช่นะครับ ผมไม่รู้วันนี้ ถ้ารู้แบบนี้ผมไม่เล่นให้ดูหรอก ก็นึกว่ามันจะมีซับให้อ่านด้วยไง โอเค สร้าง โอ้โห นึกว่าต้องไป part หน้าแล้ว <laughs> ม้าหมุนตัวใหม่สร้างเสร็จแล้ว เก็บวัตถุเพิ่มสร้างอาคารหลังถัดไป ยังเอาอีกเหรอ พอแล้วไอ้ควาย เวนเหี้ย โอ้โห อะไรนี่เนี่ยไอ้ควายเอ้ย ยังไม่จบเลยเนี่ย เฮ้ย มีเก็บปะเหรอ ไปดูดิ ถ้าเก็บได้นี่สบายนะเพื่อน เก็บอะไรมันสร้างไม่ได้ ไม่ใช่ มันสร้างยังไม่ได้เพื่อน อยู่เวน โอ้ย ได้รับรางวัลจากฝูงจุด อ๋อ แล้ว quest เสริมของฟูกะคืออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก มันต้องได้ทำ quest เพิ่มแล้วอ่ะ ไม่ได้การแล้ว โอ้ โอ้ยังมี quest เสริมบนอีก เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน เกือบเกือบไม่ทัน โอเค ขอแค่เห็นซับก็พอครับ เดินมาตรงนี้แล้วแม่งมี something เฉยเลย เป็นอะไรเหรอ ใช้ดาบไหม อะไรไฟ ใช้ไฟแล้วโอเค ต้องใช้ไฟละลายโอเค พลังขึ้นเตา ไฟเยอร์ อ่ะละลายหมดอ่ะ นี่ละลายนี่ไอต่อเพื่อน คงละลายน้ำแข็งไม่ได้มั้ง ใช่ไหม ต้องมานั้นต่อหรือเปล่า เออไปยังไงวะ เออไปยังไงต่อวะ อืมต่อนี้แทนแล้ว มา วางไม่ได้อีก โอ้ย ตรงไหนใช้ประโยชน์ได้บ้างเนี่ย ไอ้ตัวที่ใช้ประโยชน์ได้เป็นตัวนี้มากกว่าวะ ผลักอันนี้ไป ผลักไม่ได้อีก ตายแล้วลูกพี่กู อย่างนี้อย่างนี้ เออ เออ อย่างนี้ก็จบ ไม่ยุ่งยากเลยเนี่ย ขอบใจนะฟูกะ เปิดหีบแม่งก็ไม่คุยกับมึง ไม่คุยแม่งก็เปิดหีบเลย สัตว์ ไม่ต้องเกรงใจนะ ไปไหนเอเดเซีย อะไรต่อเขาเนี่ย หมดแล้วเนี่ย ไอ้ตรงนั้นด้วย ฟางมาหมุนไม่ได้ไง อย่างนี้อะไร ราคานี้ยังไม่ถึงเกณฑ์มันไง ได้รับฝึกประจำวัน ได้รับฝึกประจำวันของแผนที่แล้ว โอ้แล้วมึงไม่บอกว่าไม่มีวิธีฟาร์มวิธีอื่นบ้างหรอ ไอ้ควายเว้ยเอ้ย ออก โอเคยังไงก็ต้องเข้าไปนะ ต้องรีบหนี ยังไงวะ โอ้ย ยังไงต่อเพื่อน เอี้ย มันยิงกูเนี่ยช็อตนี้ เอ้ย เอื้อ โดนเต็มควาย
エリシア、
今度は何だ。
いつでもあなたの笑顔に応えるわ。
この美しい笑顔、
ไหวหรือเปล่าวะ
私が守る。
มันดูตึงๆในตัวเนี้ย โอ้ยิงแม่งโคตรแรงเหี้ย
私はいつまでも
เอเซียไอ้
あなたの
かわいい子たち、
ควาย
道を応援するよ。
私のこと
ให้มันเพิ่มเลือดได้ด้วยอะกูอยู่
ちゃんと見ててね。
เพิ่มเลือดได้ด้วยไอ้ควาย เควินมึงตีดิเหี้ยมึงทำงี้ได้เควิน ไอ้สัส
エラーは排除するべきだ。
กูรอมึงคนเดียวมึงแบบไม่ตีกูเนาะ
私はいつまでも
เอลิเซีย
あなたの道を応援するよ。
かわいい子たち、私のこと
ก็เพิ่มเลือดโหดเกิน
ちゃんと見ててね。
มันเพิ่มเลือดแต่ว่า มันเพิ่มเลือดโหดมากนะครับ ยิ่งตีก็ยิ่งเพิ่มเลือด เอามันให้อยู่ดิ
私はいつ
โพเดียม ไอ้เควินไอ้ควาย
あなたの
エラーは
道を応援す
เออ
排除するべきだ。
かわいい子たち、
อีกเดียว
私のこと
อีกเดียว
ちゃんと見ててね。
ขอบคุณครับไอ้ควายโอ้โหโหดยิ่งหมายเลย ไอ้เหี้ย อันนี้โหดจริงบอกตรงโหดจริง <coughs> โหดจริงจัง หินไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ อาจมีวิธีทำลาย ไหนมึงบอกว่าอาจไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ไม่แข็งแรงบ้านแม่งนี่ ทำไมกูทำลายไม่ได้ล่ะ ไอตัวนี้ไม่ work ผลักดิ ผลักไม่ได้อีก มังกรแช่แข็งแม่ง ไม่แข็งแรงบ้านแม่งดิควาย มึงเอาอะไรมา มาไม่แข็งแรงวะ โอ้ โอเค แม่งโคตรไม่แข็งแรงเลย แต่มันไม่แข็งแรงจริงกูต้องไปได้ควายไม่ใช่อย่างนี้ เราได้แล้วเราทำอีกมันก็ไปได้อะไรใช่ไหมล่ะ นะครับ ไม่มีอะไรมันได้หรอ วันนี้ยังไม่ได้ อ๋อนี่ไง ไม่มี อันนี้มันได้ของแล้วเหรอวะ โอ้โห มันได้อันเดิมอ่ะ มันได้เหมือนเดิมแบบเก่าอ่ะ
レリシア、
この美しい笑顔、
いつでもあなたの笑顔に応えるわ。
私が守る。私はいつまでも
แต่ว่ามันตี
あなたの
かわいい
หนักว่ะ
道を応援するよ。
子たち、私のことちゃんと見ててね。
นั่นแหละอโปเดียม
エラーは
ไอเควินแม่ง
排除するべきだ。
อันตีไม่เต็มก็ไม่ออกมาไอควาย
私はいつまでもあなたの道を応援するよ。
かわいい子たち、私のことちゃんと見ててね。
เป็นประจำการเล่นที่น่าจริงจะจำจริง เราจะสู้กับอะไรอ่ะ สู้กับแมงมุมเหรอ เนี่ย เข้ามาบวกกันเลยไหม โอ้ มันเข้ามาหากูโดยตรงเลย กูอะไรเข้าไปใส่แม่งเลยดิ เออ ใส่แม่งเลย เอลิเซียกูยังไม่เต็มเลย
エリシア、いつでもあなたの笑顔に応えるわ。
この美しい笑顔は
แล้วทำไมไม่เพิ่มเลือดตัวละครกูอีควาย
私が守る。
ลุย เลือดแม่งสองพันเลยอ่ะอย่างตึงไอ้เหี้ย
私はいつまでもあなたの
かわいい子たち、
道を応援するよ。
私のことちゃんと見ててね。
เควินมึงมาแล้วไอ้เหี้ย
エラーは排除するべきだ。
私はいつまでもあなたの道を応援するよ。
เอลิเซีย อิมแพค
かわいい子たち、私のことちゃんと見ててね。
เออไอ้ควายเจ๋ง สไปเดอร์มังกี้ ได้ไปแล้ว นี่น่าจะไปไม่ได้นะครับ เควสดัก เควสดักหมา ไม่ให้เล่น โอ้คุณผู้ชมวันนี้ไม่ได้ว่ะ อืม เดี๋ยวมี quest เขียวๆรอแล้วเมื่อกี้เนี่ย ดูกัน อะไรเขียวๆก่อน โอ้ นี่ไงสร้างแล้ว โอ้ นี่ไง โอ้ กว่าจะมา แต่ว่ามันก็ใช้เวลาสร้างนานเอาเรื่องอยู่นะครับ สิงช้าสวรรค์ โห มันต้องการถึงสามหมื่นหกพันนี่แหละ โอ้ยแบกตาย โอ้โห สามหมื่นหกพันนะไม่ใช่น้อยนะ แล้วมันสร้างอะไรมัน อือหือ โอเค โอเคครับคุณผู้ชม part นี้ก็ไว้นี่แหละ สามหมื่นหกพันนะครับ อีกนานนะ คิดซะว่าเล่น quest เสริมไปแล้วกันเมื่อกี้เนี่ย กูเชี่ยกู กูรั่วเลยอ่ะ นานเกิน จบ พอแล้ววันเนี้ย เอาข่าวครับ แหลกแล้วเนี่ย ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์กันนะครับ